สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำหวานโพสต์ระบายถูกต่อว่านานถึง 10 ปีสำหรับอดีตนักร้องนักแสดงสาวสวยชื่อดังน้ำหวานพิมราเจริญภักดีหรือน้ำหวานซาซ่าศิภรรยาของกวางเอบีนอร์มอลที่ช่วงนี้จะเห็นเธอหันมาทำขนมขายแล้วหลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดงานในวงการบันเทิงน้อยลงบอกเลยว่าออเดอร์ปังสุดๆเลยทีเดียวล่าสุดทำเอาสาวน้ำหวานสุดทนกับเรื่องราวสุดเจ็บปวดมีชาวเน็ตต่อว่าหยาบคายลามถึงคุณพ่อคุณแม่ทำให้เจ้าตัวต้องแจ้งความดำเนินคดีครั้งนี้จะไม่ทนอีกต่อไปโดยเธอได้ออกมาเปิดเผยแชทข้อความของชาวเน็ตที่ต่อว่าเธอมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าขออภัยในข้อความที่แคปมานะคะรุนแรงนิดนึงยังไม่จบเจอแบบนี้ทุกวันแต่ก็ไม่ได้สนใจทั้งขึ้นโรงพักแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาถึงขนาดจะออกค่ารักษาให้เพราะคุณแม่บอกว่าไม่มีเงินรักษาก็หนีออกมาเอาแม่มาคุยบอกจะหยุดก็ไม่หยุดทนมาหลายปีมากแล้วที่รำคาญกับข้อความแบบนี้ให้อภัยก็แล้วมองผ่านข้อความแบบที่นี่ส่งมาทุกวันก็แล้วแต่คราวนี้ด่าชื่อพ่อชื่อแม่อันตรายมากเพราะบุคคลนี้รู้จักบ้านด้วยไม่ทนนะบอกก่อนเตรียมรับหมายเรียกได้เลยแล้วไม่ต้องส่งแม่มาขอโทษอีกนะพอกันทีไม่รับคำขอโทษอีกแล้วเพราะจะ10 ปีแล้วเบื่อ #เจ้ากรรมนายเวรท่ามกลางผู้คนแห่เชียร์ให้ฟ้องเรียกค่าเสียหายพร้อมทั้งให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ